สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม นะฮะมาแล้วนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับผมเข้าสู่ช่องบอยบางบัวทองพระเครื่องบ้านๆนะครับ วันนี้มีพระเครื่องมาให้รับชมนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุดนะครับผมนะครับมาให้รับชมพร้อมชี้จุดจ่ายตังเบสิกเบื้องต้นนะครับผม นะครับผมก็เป็นคนสะสมคนหนึงนะครับพี่ๆไม่ได้เก่งหรอกนะครับผมก็มาแบ่งปันความรู้นิดๆหน่อยๆนะครับผมนะครับแล้วแบ่งได้ก็แบ่งนะครับไหนนะครับราคาเราต่อรองไม่ตรงกันนะครับไม่เป็นไรนะครับเป็นเรื่องปกติ นะครับไม่ได้กันก็เก็บแค่นั้นเองนะครับผม แต่ส่วนใหญ่แล้ว นะครับพี่ๆที่เช่ากับเราก็จะรู้นะครับว่าไม่เคยบวกแบบทุ่มๆเนื่องจากว่าบางท่านนะครับนำไปใช้พุทธคุณนะครับนำไปใช้พุทธคุณ ก็จะแบ่งให้ในราคาที่นะครับ ไม่สูงนะครับไม่สูง ในราคาที่ย่อมเยานะครับ เหมือนผงสาลิกาคู่อะครับที่ได้มานะครับล่าสุดอะ450 บาทนะผมซื้อมานะครับผมขายให้พี่เขาไปแค่600 บาท นะครับ600 บาทก็กำไรเท่าไหร่กำไร100แล้วก็ที่เหลือเป็นค่าส่ง นะครับส่งฟรีด้วยยังไงครับนะครับผมคำเดียวครับต่อคำเดียวครับไม่ต้องมาเรียกว่ายืดเยื้อนะครับดึงไปดึงมานะครับผมพี่เขานำไปใช้พุทธคุณแล้วก็ยินดีที่จะแบ่งปันให้นะครับนะ มาเรามาดูกันที่รายการแรกนะครับเป็นเหรียญน้ำเต้านะครับปี25หรือเหรียญนะครับผมหันข้างบล็อกรางคู่นะครับเป็นบล็อกท็อปสุดนะครับของปี25นะครับโอ้โหลุงมหาโหดอีกแล้วพี่ๆ ลุงมหาโหดครับเหรียญนี้นะครับโอ้โห ไม่ธรรมดาครับเหรียญนี้ มาเรามาดูความสวยงามกันหน่อยนะครับ หยิบพระมาเราดูฟอร์มพระก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะครับนะดูใบหน้านะครับนี่ นะครับบล็อกหูติ่งนะครับนี่ ดูเจาะเป็นยังไงบ้างครับไม่เอียงนะครับธรรมชาติเห็นไหมครับ เส้นผมดุดคมๆนะครับนี่ นะครับผมพื้นตึงผิวเดิมนะครับ นี่ครับเห็นไหม ไม่ธรรมดานะเนี่ย ไม่ธรรมดาเหรียญนี้สวยมากครับ เห็นไหมครับลุง นะครับ บล็อกรางคู่นะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับรางคู่ คำว่าอายุครบ80 ปีไหมครับลุงเต็มเลย นะครับเห็นไหม นะครับนี่ครับบล็อกรางคู่ในเลข0กับเลข8นะครับ เส้นก็จะวิ่งผ่าไปเลยนะครับไม่ขาดช่วงขาดตอน เห็นไหมครับขอบปิ้นธรรมชาติเห็นไหมครับ เห็นไหม ถ้าตัดชิดฝั่งนี้นะครับถ้าขอบปิ้นฝั่งนี้ไม่เยอะ เห็นไหมครับฝั่งนี้ถ้าเกิดไม่เยอะ ก็จะมาขึ้นฝั่งนี้ เยอะกว่าเห็นไหมครับนี่ นี่เห็นไหมครับ นะครับยันแล้วก็เด้งๆเต็มๆนะครับ บ่ธรรมดาอีหลีเหรียญนี้ นะครับภาษาอีสานผมก็เลยบอกว่าบ่ธรรมดาเลยนะครับ นะครับ สวยจบนะครับ เช่าพระสวยนะครับไม่ผิดหวังนะพี่ มีความสุขกับการได้ส่อง นะฮะฟอนต์ตัวหนังสือก็สำคัญนะครับ ไม่ใช่ตัวรีบๆนะฮะเนี่ยจำฟอนต์ตัวหนังสือให้แม่นๆนะครับ นี่ที่สำคัญใบหน้าหลวงปู่นะครับ นะ จุดจ่ายตังเลยนะครับถ้าพระไม่ได้อยู่เลี่ยมพี่ๆพลิกมาเลยครับ สักประมาณ 10 โมงเช้านะครับผมหลังศีรษะหลวงปู่ นะครับใบตัดนะครับนี่ฮะตัดฉีก จุดที่1นะครับหรือเราจะขยับลงมาหน่อยหนึ่งเราสามารถดูได้ไหมครับ ตัดฉีกเห็นไหมครับ นะครับฝั่งนี้ก็ดูได้ครับปลายจมูกหลวงปู่ครับสักบ่าย 2 โมง นะครับพลิกเหรียญมานะครับมาดูฝั่งนี้เห็นไหมครับ จริงๆเหรียญตัดทั่วเหรียญอยู่แล้วนะครับตัดฉีกทั่วอยู่แล้วนะครับ เราถนัดดูตรงไหนเราก็ใช้ตรงนั้นดูได้เลยเห็นไหมครับ พระตัดฉีกอยู่แล้ว นี่เห็นไหมครับ นะครับ นี่ สวยงามมากนะครับ จบเลยเหรียญนี้สวยจบนะครับ นี่ขนาดลงกล้องผ่านโทรศัพท์มือถือนั่นเลยพี่เห็นไหมยังสวยเลย เหรียญจริงจะสวยขนาดไหนครับ มาเรามาดูรายการที่2ครับผมสิริทโรบล็อกโอสั้น เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับท่านหลวงปู่สุดนะครับผมรุ่นสุดท้ายที่ ได้รับความนิยมมากๆเนื่องจากราคาไม่ได้สูงด้วยแล้วก็เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับนักสะสมหากันเยอะนะครับหากันเยอะใครขาย ใครประมูลก็ใครมีทุนเนี่ยก็ช้อนเก็บไว้นะครับผมเนื่องจากว่า วันหนึ่งถ้าราคาสูงแล้วเราจะหาไม่ได้กันแล้วนะราคานี้นะครับผม บล็อกโอสั้นนะครับที่สำคัญก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อผู้ขายนะครับผมสนนราคาก็พันบวกลบ นะครับจะถูกกว่าบล็อก โอยาวโอยาวแล้ววงเดือนจะแพงกว่านะครับอ่ะเรามาแยกบล็อกกันเลย นี่ครับคำว่าสิริทโรบล็อกคำว่าโรนะครับโอสั้นเห็นไหมครับ ถ้าปั๊มไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีรอยแตกสระโอจะยาวนะครับเป็นรอยแตกจากวงเดือน นะครับแล้วก็จะมีวงเดือนวิ่งด้านล่างคำว่าสิริทโร องค์เหรียญนี้ไม่มีนะครับเป็นบล็อกธรรมดา สิริทโรส่วนใหญ่แล้วจมูกแตะปลายแน่นอนครับเป็นจุดที่โด่งที่สุด นะครับเป็นจุดที่โด่งที่สุดเห็นไหมครับจมูกหลวงปู่สูงมาก นะครับไม่แปลกครับที่ว่าจมูกจะแตะปลายนะครับ นี่ผิวเดิมเห็นไหมครับ ผิวเดิม นะครับผิวเดิม นะครับฟอร์มนี้ก็สวยแล้วพี่ นะครับผิวเดิมเห็นไหมครับ นะครับ แค่แตะปลายนะสำหรับผมรับได้นะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้ นะครับพันบวกลบครับโอสั้นไม่แพง นี่ฮะดูเจาะ ธรรมชาติมากๆเห็นแต่ก็คมๆนะครับนี่เห็นไหม โอ้ นะครับ ไม้ตัดก็ตัดฉีกนะครับพี่ๆ เจอบางเหรียญเป็นตัดขอบฝาบาทนะครับเป็นเนื้อฝาบาท นะครับก็จะมีเหมือนขั้นบันได นะครับผม นะครับแท้นะครับไม่ใช่ว่ามองให้เป็น เห็นตัดขอบฝาบาทเราจะตีเป็น ไม่แท้ไม่ได้นะครับ พระมีหลายตัวตัดนะครับ เป็นเนื้อฝาบาทนะครับ นี่ฮะดูให้ตัดฉีกก็พอ นะครับ นี่เห็นไหมครับ จำพิมพ์พระดีๆจำใบหน้าหลวงปู่ให้แม่นๆนะครับ สิริทโร ต่อไปบัวเล็กนะครับบัวเล็กบล็อกสายฝนนะครับผมเราจะมาแยกบล็อกกันนะครับ ถ้าเราหยิบพระขึ้นมาเราดูพิมพ์พระก่อนเลยนะครับพี่อันดับแรก นะครับดูใบหน้าหลวงปู่ก่อนเลยนะครับว่าบัวเล็กนะครับใบหน้าถูกต้องไหมนะครับ เราดูที่คอห่วงนะครับคอห่วงไม่ได้ใหญ่ นะครับซึ่งเป็นไปได้ว่าไม่ใช่บล็อกนวะขอบสตางค์แน่นอนนะครับเห็นไหมครับ คอห่วงเล็กนะครับผม คอห่วงเล็กนะครับจะเป็นไปได้คือก้อนเมฆกับสายฝนนะครับ เรามาดูนะครับแยกบล็อกกันอีกจุดหนึ่ง นะครับถ้าเป็นบล็อกก้อนเมฆนะครับข้างแขนหลวงปู่จะมีขรุขระเลยนะครับ จะมีขรุขระเป็นไม่เรียบอะครับตรงนี้เลยสองข้างตรงนี้ นะครับในส่วนนี้ไม่มีก็แสดงว่าเป็นบล็อกสายฝนนั่นเอง นะครับเป็นบล็อกสายฝน เรามาดูจุดแรกข้างแขนขวาหลวงปู่ นี่เห็นไหมสายฝนเห็นไหมพี่ ขนาดลาบมาเลยเห็นไหมครับข้างแขนหลวงปู่ นะครับในบัวก็มีคำว่าหลวงก็มี เห็นไหม ครับบล็อกสายฝนนะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ นี่เห็นไหมครับ นะครับโค้ดจะอยู่ตรงนี้นะพี่นะ ครับโค้ดสอนะครับนี่ข้างแขนเห็นไหม จะมีเส้น วงเดือนลากลงมาข้างแขนขวาหลวงปู่ เห็นไหมครับ นี่ ในบัวก็มีนะครับในบัวจะวิ่งตัดมาเลย เห็นไหมตรงนี้ก็มี เห็นตรงบัวตรงนี้ ตัดชึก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 ไปเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ก็จะสไลด์ลงมา เราข้างแขนหลวงปู่ก็จะลากยาวมานะครับ นี่ นะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยพี่ นะ มาดูหางเสือกันนะครับนี่ เป็นป้องๆนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณหางเสือนะครับวิ่งไปหาอาสนะหลวงปู่ก็จะมีเส้นเห็นไหมครับ มีเส้นสายฝนนะครับเต็มเลยเห็นไหม นะครับ นี่ นะครับ ในโคสอก็มี เส้นปั๊มเห็นไหมในโคสอ นะครับผมเกิดจากการปั๊มนั่นแหละครับ นี่คมๆเห็นไหม ธรรมชาติ ลายเสือ หางเสือเห็นไหมครับ เห็นไหมเส้นสายฝนเห็นไหมครับ มือหลวงปู่ นิ้วเนี่ย ไม่มีบากไม่มีบั้งนะครับนิ้วต้องเรียงเรียวอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้านิ้วโป้เป็นบั้ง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 นี้ก็ พิจารณาดีๆนะครับผมระวังดีๆนะนี่ เห็นไหมนิ้วเรียวๆไม่มีเป็นบั้งอย่างนี้นะ เป็นบั้งเหมือนข้อนิ้วอ่ะมีข้อนิ้วอ่ะไม่ใช่นะครับ นิ้วต้องเรียงเรียวลงมาแบบนี้เลยนะพี่ๆเห็นไหม นี่สายฝนเห็นไหมเนี่ยข้างบัว ลากลงมาหาแขนหลวงปู่เห็นไหมครับ นะครับที่สำคัญจำพิมพ์พระดีๆนะครับจำใบหน้าหลวงปู่ให้แม่นๆ นะครับบล็อกสายฝน นะนี่ครับ ปิตุภูมินะครับ ปิตุภูมินี่นะครับ ยันตะกร้อนะครับคมๆนี่ฮะสร้างที่นะครับ วัดศรีมงคลนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด นี่ มันเกิดผมเองนะครับพี่ๆเป็นพระดีที่น่าใช้หลวงปู่ตั้งใจสร้างมากเนื่องจากว่าบัวเล็กกับบัวใหญ่เนี่ยนะครับสร้างทดแทนพระคุณบิดามารดานะครับ ของหลวงปู่เองนะครับผมปลุกเสกนะครับ7 วัน 7 คืน นะครับ หนึ่งพระดีที่น่าใช้ราคาก็ไม่ได้แพงด้วยนะครับเป็นพระดีพิธีใหญ่ นะครับมาเรามาดูขอบตัดสำหรับรุ่นนี้กันนะครับ นะถ้าเป็นบล็อกนวะขอบสตังค์ในขอบเหรียญนะขอบตัดจะเป็นเหมือนเหรียญบาทเลยนะครับ อันนี้เป็นบล็อกสายฝนนะครับเห็นไหม ตัดฉีกเห็นไหมครับ นี่ครับ ตัดฉีกเห็นไหมครับนี่ ครับ นะครับสามารถสร้างจุดตะให้ตัวเองตรงไหนก็ได้นะครับ ที่เราคิดว่าเราดูแล้วถนัดนะครับ นี่เห็นไหมครับตัดฉีกเห็นไหมครับ นี่ นะครับดูง่ายมากๆ นี่โค้ดนะครับ นี่บัวเล็กนะครับผ่านป้าย ต่อไปครับเสือกระโจนนะครับมี2เหรียญให้ชม เป็นบัตรนะครับพี่ๆขออภัยด้วยนะครับ เสือกระโจนนะครับมาดู เหรียญแรกนะครับผม นะอันนี้ก็จะเป็น ดำดุนะฮะดำดุอันนี้จะเป็นสว่างนะครับคนละผิวพรรณ นะครับมาเรามาดูก่อนพิมพ์พระนะครับใบหน้า นะครับใบหน้าหลวงปู่นะครับนี่ โค้ดมะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้จุดเดียวนะครับ เห็นไหมครับ รูเจาะธรรมชาติเห็นไหมครับ รูเจาะธรรมชาติฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ ก้อนเนื้อเกินนะครับใต้เข่าขวา เห็นไหมครับหางเสือ ครับนี่ตรงวัดกาหลงก็ ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับธรรมชาติ นะครับผมในร่องน้ำนะครับมีจุดไข่ปลาแล้วก็วิ่งเส้นวิ่งในร่องน้ำเห็นไหมครับ นะครับผมฝั่งนี้บ้างสิ นี่เห็นไหมครับ นะครับผมเรามาดูเหรียญนี้กันหน่อย สวยมากสวยมากเหรียญนี้ นี่ครับ นะฮะ โค้ดนะครับขยับลงมานะครับฟอนต์ตัวหนังสือ เห็นไหมครับ โค้ดมะแล้วก็ก้อนเนื้อเกิน ใต้เข่าเห็นไหมครับหางเสือ เห็นไหมครับ นะครับผม มาดูตรงนี้สิ จุดไข่ปลาเส้นวิ่งในร่องน้ำเห็นไหมครับ แล้วก็มาดูฝั่งนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ นะครับมาพลิกหลังเหรียญเลยนะครับไม่มีอะไรซับซ้อน รูเจาะนะครับ ธรรมชาตินะครับผมนี่ไม่อ้วนไม่ใหญ่ ไม่ทะแยงไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ นะครับมาเรามาดูขอบปิ้นกัน นะครับนี่ธรรมชาติ นะครับ ฝั่งนี้นะครับเห็นไหม ธรรมชาติธรรมชาติ นี่เห็นไหมครับ นะครับธรรมชาติเห็นไหมขอบปิ้น นะครับ สวยๆครับยัน คมชัดนะครับนี่ ถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับเดี๋ยวนี้ ถือว่าสมบูรณ์นะครับไม่ได้ สึกไม่ได้อะไรเลย เห็นไหมครับ สมบูรณ์มากๆนะครับ หยดน้ำเสือกระโจนเรามาดูจุดจ่ายตังค์กันดีกว่านะครับจุดจ่ายตังค์ จุดแรกครับจุดแรกกันเลยนะครับจุดแรก นะครับพี่พลิกหลวงปู่ไปฝั่งขวานะครับเนาะประมาณนี้นะครับสังเกตตรงหน้าเสือนะครับนะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับผม นะครับพลิกมาเลยนะครับพลิกมาเลยขออนุญาตนะครับ เห็นไหมครับฟันตัดนะครับยังไม่ลงกล้องก็เห็นละ เห็นไหมพี่ นี่ครับ ประมาณนี้เห็นไหมครับ ลองดูจำไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกเหรียญหนึ่ง นะครับเห็นไหม นี่นะ เรามาดูอีกเหรียญหนึ่ง จุดเดียวกัน เห็นไหมครับ นะครับ จุดที่2ครับ ประมาณสักบ่าย4 โมงเย็น นะครับสักประมาณนี้แล้วกัน นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ พลิกหลวงปู่ไปฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะครับ พี่ๆไล่ไปเลยนะครับแต่ขอบตัดตรงนี้ จะตัดฉีกไปเลยเห็นไหมครับ เห็นไหม นะครับผมทั้งเหรียญนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะเอาจุดนี้เป็นจุดหลักก็ได้นะครับแล้วแต่ความถนัด ของพี่ๆเองนะครับ ถนัดช่วงไหน นี่ครับตรงนี้ก็ดูได้ไหมครับ กล้องเบลอไม่ค่อยชัดเลย โทรศัพท์ ใครมีเทคนิคการ เรียกว่าโฟกัสอะไรเงี้ยแนะนำบอยได้นะครับพี่ เห็นไหมขอบตัดทั่วเลย ตัดฉีกเห็นไหมครับอ่ะเรามาดูจุดนี้กันเห็นไหมครับ เหมือนกันเห็นไหมครับ เห็นไหม อ่ะเรามาดูเหรียญนี้ เหมือนกันไหม นี่ครับเห็นไหม เหมือนกัน นี่ครับ แค่นี้เองนะครับจ่ายตังค์ได้นะครับ พระตัดฉีกแน่นอน นะครับปี22อันนี้ก็ปี22บัวเล็กก็ปี22เสือกระโจนปี22สิริทโล26หันข้าง25นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้นะครับสำหรับพระบ้านๆนะครับผม ช่วงบ่าย นะครับผม EP นี้ก็ฝากกันเพียงเท่านี้ใครสนใจรายการไหนครับผมสอบถามเข้ามาได้ขอรูปได้นะครับผมราคาเบาๆนะครับ อ๋ออย่างนี้ก็สามารถเก็บได้นะอันนี้เป็น พระปิตานะครับสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่19ปี36นะครับยานุนารมออกวัด บวรนะครับ ซีนเก็บผิวไว้อย่างนี้ก็น่าปัจจุบันน่าจะหลักพันไปแล้วล่ะครับ นะครับมีผงอิทธิเจด้วยหลวงปู่โต๊ะด้วยนะครับ นี่ อันนี้ส่องผ่านซีนเลยนะครับเป็นพระปิตา นี่เห็นไหม ปี36อย่างนี้ผมก็เก็บเห็นไหมครับ นะครับ เก็บตั้งแต่ราคาไม่แพงนะปัจจุบันผมว่า มีหลักพันนะครับณปัจจุบันนะผมไม่แน่ใจราคากลางนะครับ ก็สอบถามมาปี36ครับ อายุครบ80พรรษานะครับปี36อย่างนี้เก็บได้ นิ้วติดคมชัดเลยเห็นไหมครับ พระปิตา สมเด็จพระสังฆราชอย่างนี้ก็เก็บได้หลวงพ่อกวยปี61แต่เพียงแค่ว่าออกวัดอารีนะไม่ได้ออกที่วัดโคสิตาราม นี่ครับ สร้างกุฏิ61แต่ผิวมหาโหดครับผม ผิวมหาโหดครับพี่ๆดู นะครับไม่ธรรมดาเหรียญนี้ จมูกเต็มมากหลวงพ่อกวย นี่ เห็นไหม มันอยู่ในซีนนะพี่เนาะหลังยันหนุมานนะ ครับอย่างนี้เก็บได้นะครับ อุ้ยส่งไม่เห็นเดี๋ยวค่อยดู EP หน้านะพี่เนาะ มองไม่เห็นเพราะผมซีนเก็บผิวไว้นะครับ ผ้าสวยนะครับแล้วก็รักษาผิวไว้ดีๆนะครับ เห็นไหมออกวัดอารีทวีวนาราม โค้ดอยู่ตรงนี้นะครับนี่เป็นยันหนุมาน เนี่ยพี่พบเจอสามารถเช่าเก็บได้เลยนะครับเป็นพระดีมากๆนะครับเป็นพระดีนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ เนี่ยเห็นไหม หลวงพ่อกวยเห็นไหมครับเนี่ยโชตินทโร เป็นเหรียญนั่งพานนะครับ อย่างนี้เก็บได้ เราก็เก็บนะครับ อย่างนี้เก็บได้อันนี้เป็นผงชันมากหลวงปู่หงพรหมปัญโยรุ่นแรก นะครับหลวงปู่หงพรหมปัญโยรุ่นแรก นะฮะจำพิมพ์พระจำมวลสาร กับจำใบหน้าหลวงปู่จำมวลสารเนี่ยเนื้อซุยๆนี่ครับ ขาวๆเหลืองๆ เป็นเนื้อผงชันมากครับพี่ๆดูขอบปิ้นนะครับต้องดูขอบปิ้นให้เป็น นะครับธรรมชาติเห็นไหมครับ ขอบปิ้นธรรมชาติ ไม่ใช่พับเยอะนะครับไม่ใช่เป็นก้อนๆนะครับเป็นประมาณนี้ นะครับปี41นี่ชอช้างหางยาวนะครับ นี่เก็บได้ไหม พระดีที่น่าเก็บนะครับ โอเค5รายการนี้สนใจรายการไหนทักมาได้นะครับผม EP นี้ฝากให้เพียงเท่านี้ นะครับผม สวัสดีครับ